สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ช่องคนคอนนะคะอยู่ตรงตลาดละลายทรัพย์นะคะเดี๋ยวจะขอเริ่มจากอาคารไดมอนด์เนาะทางเข้าที่จะมี กาแฟสีเขียวกับ กาแฟพันธุ์ไทยนะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเข้ามาเลย เดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้นะทุกคนแล้วก็มีเป็นแบบตัดแต่งนะ น่าทานมากเลยจ้ะ จะบอกว่าอะโวคาโดร้านนี้ราคาดีมาก20 บาท จนแอดต้องซื้ออะ <laughs> ขายทุกวันปะคะ
หยุดพรุ่งนี้หยุดค่ะ
อ๋อได้
ก็เสาร์อาทิตย์
ขอบคุณค่ะ ตามนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาเดินต่อนะ ก็จะมีเป็นแบบละมุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผลไม้ก็ตามนี้เลยจ้ะ เข้ามาก็จะเป็นพวก gift shop เป็นพวก20 บาทนะ เป็นแบบ มะละกอนะสำหรับคนออฟฟิศนะทุกคนจากตลาดนี้ ตอนนี้แอดมาเดินตอนประมาณเที่ยง คนจะเยอะ เป็นมะนาวกล้วยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ร้านนี้แอดต้องซื้อไหมเป็นแบบขาหมูแบบใหญ่มาก เริ่มต้นที่50นะทุกคน ตอนนี้เป็นนมข้าวโพดจ้ะ อันนี้เป็นประมาณคร่าวๆรถเมล์สายที่ผ่านนะทุกคนจ้ะ รถเมล์สายที่ผ่าน และจุดฝั่งตรงข้ามฝั่งโรงพยาบาลคริสเตียนนะคะ สายที่ผ่านตามนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวแอดให้ดู คนเยอะมาก ร้านนี้ก็เป็นร้านขนมนะแอดเห็นมานานแล้วนะจ๊ะทุกคน ขนมน่ากินมาก65เอง แล้วก็เป็นพวก น้ำมะพร้าวนะ ตามนี้เลยทุกคน ร้านนี้ก็ต้องถ่ายไหม ชิ้นเล็กๆน่าทานมากจ้ะ แล้วก็มีพวกข้าวเหนียวด้วยนะผ้าหรือเครื่องใช้เยอะกว่าพวกอาหารนะทุกคน เดี๋ยวแอดจะถ่ายเฉพาะบางส่วนนะ เพราะว่าแอดจะขายเฉพาะอาหารนะคะ ร้านนี้เป็นแหนมเนืองทุกคน100 บาทจ้ะ หรือร้านนี้แบบอย่างบึ้มเลยนะ ปูอลาสก้าแบบกล่องใหญ่มากแบบ100 บาทจ้ะ จะบอกว่าร้านนี้อยู่มานานแล้วนะ แอดซื้อตั้งแต่สมัยแอดทำงานยังมีอยู่เลยจ้ะ ร้านนี้จะเป็นพวกข้าวเหนียวหมูทอดนะ นี่เป็นพวกถั่วทอดนะทุกคนเขากำลังทอดอยู่เลยจ้ะ แล้วก็จะเป็นพวกสเต็กไข่ดาวตามนี้นะ แล้วก็เป็นพวก โตเกียวไหมน่ากินอ่ะ มีบาโลน่าด้วยทุกคน ร้านนี้เป็นเต้าหู้โฮมเมดนะทุกคนจ๋า ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวก หมูทอดเบคอนอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ขนมตาลก็มีนะ ขนมดอนหวายไหม แล้วพวกกุยช่ายจ้ะร้านนี้ ร้านนี้ก็ขายมานานแล้วจ้ะ เป็นพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วก็จะเป็นพวกกระท้อนนะยังมีอยู่นะ ตามนี้เลยจ้ะ ร้านนี้หมูแดดเดียวนครปฐมนะทุกคนมีเป็นกล่องเซ็ตข้าวด้วย จ้ะก็จะเป็นขนมนะ แล้วกรอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามนี้เลยจ้ะน่ากินมาก แอดหาของกินอยู่เหมือนกันทุกคนแต่ไม่รู้จะกินอะไรแบบน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมีเจนะทุกคน ร้านนี้ก็จะเป็นพวกเครปอุ้ยน่ากินมากอันนี้จ้ะ น่ากินมากร้านนี้ขนมจีนละลายทรัพย์นะทุกคน พวกน้ำผลไม้ปั่นก็มีโอ้เดี๋ยวนี้น่ากินมากทุกคนดู น่ากินมากร้านนี้ร้าน ขนมนะสมัยก่อนแอดซื้อ ร้านนี้บ่อยมากตอนแอดทำงานแถวนี้นะ แล้วก็เป็นพวกผักทั่วไปจากพวกขนมเนาะ ขนมน่ากิน คือถ้ามา ต้องเสียตังค์แน่ๆโดนัทหลังแบงค์นะทุกคน ร้านนี้ชาตักวุ้น เริ่มต้น19 บาทจ้ะร้านนี้เป็นพวกมันฉ่ำนะโอ้น่ากินทุกคน ร้านนี้น่าจะเป็นกาแฟที่แบบว่าคนเขานิยมกันนะทุกคนคิวเยอะยาวมากร้านกาแฟมีเยอะมากเลยค่ะทุกคนในละลายทรัพย์ ยาคูก็มีนะ เป็นพวกน้ำสมุนไพรทับทิมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เฉาก๊วย เป็นพวกร้านโหโบราณทุกคน เฉาก๊วยก็คือหน้าท็อปปิ้งตามนี้เลยจ้ะแบบขวดก็มีนะ พวกขนมนมเนย มีขายเยอะเลยจ้ะแล้วก็พวกเป็นพวกผลไม้นะโอ้ ผลไม้ตัดแต่งแอดจะบอกว่าเยอะมากและราคาดีอ่ะ ประมาณ25 50อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ขนม ตามนี้เลยจ้ะ ไก่ทอดหมดแล้วจ้ะ ก็เป็นพวกผล ดอกไม้นะทุกคนเป็นเซตดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ขนมจีนก็มีนะจ๊ะ ก็เป็นพวกถั่วต้มอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นพวกดอกไม้พวกผลไม้นะเป็นเซตจัดเซตนะทุกคน แล้วก็ขนม เซตผลไม้น่ากินมากอู้ตกแต่ง50 50 60แบบอู้ตกแต่งน่ากินอ่ะทุกคน แล้วก็มีปลาดุกฟูด้วยนะ อันนี้เป็นร้านขนมจีนนะละลายทรัพย์นะทุกคน ตามนี้เลย พวกข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็มีนะ ตอนนี้มีเป็นแบบศูนย์อาหารบีบีนะทุกคน ร้านนี้ร้านคุณแม่ก็ขายมานานมากแล้วจ้า ร้านนี้หมดแล้ว พวกปลาทอดแกะก้างให้นะทุกคนพวกดอกไม้แบบสวยมากอย่างเงี้ยเลยจ้ะทุกคน พวกแอปเปิ้ลทุกคนส้มบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะร้านนี้ก็ขายมานานแล้วนะทุกคนจ้ะพวกผลไม้เนาะหลังถ่ายแอร์ต้องมาร้านนี้แล้วทุกคนแบบว่าอุปกรณ์เครื่องครัว ช้อนจานอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบข้างในมีอีกนะทุกคนจ้ะข้างในมีอีกนะ โซนนี้พวกอาหารทะเลพวกผักแบบแปลกๆผักที่แบบว่า นำเข้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนจ่ายจัดเป็นกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยได้นะ คือตามนี้เลยจ้ะ คือตามนี้เลยนะทุกคนผักตามนี้เลยจ้ะผลไม้เนาะ จัดเป็นเซตให้ได้ร้านนี้น้ำมะตาลสดน้ำเงาะสดน้ำลำไยอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ ร้านนี้ข้าวผัดปูนะแบบเยอะมากกุ้งตัวใหญ่มาก ข้าวขยำปลาทูค่ะทุกคนร้านนี้แล้วก็เป็นข้าวมันไก่เนาะ หมี่กะทิก็มีจ้าหมี่กะทินะ แต่มาส่งร้านนี้นิดนึงเป็นโตเกียวแบบว่า ไส้อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ากินมากมีบาโลน่านะทุกคน ปลาก็มีนะแอดแบบเคยมาซื้อร้านนี้สมัยก่อน ร้านนี้อยู่มานานมากแล้วจากร้านพรมารีค่ะ สมัยก่อนแอดก็จะมาซื้อ เบเกอรี่ร้านนี้เพราะราคาดีทุกคนแล้วอร่อยด้วยจ้ะ พวกชาเย็นชาดำเย็นชาเขียวนะ คลาสสิกมากร้านแบบนี้จ้ะ ตามนี้เลยจ้ะ ลูกชิ้นหมูก็มีนะจ๊ะทุกคนจ้ะร้านนี้นะ ตามนี้เลยร้านนี้เป็นชาใต้นะคะ เราก็จะมีเป็นพวกผลไม้ตอนนี้แบบแอดมาตลาดใกล้วายแล้วจ้ะกล้วยปิ้งหมดแล้วจ้ะ ร้าน ถั่วแบบนะจ้ะ ตามนี้เลยจ้ะเป็นพวกผลไม้ชาอิ่ม มะขามปีมะขามหวานจ้ะข้าวแกงร้านนี้นะขายมานานแล้วจ้ะเป็นตามนี้เลยจ้านะ พวกขนมหวานก็มีนะเป็นแบบว่า3ถ้วย50ค่ะเป็นเบเกอรี่นะทุกคนจ้าร้านนี้ แล้วก็เป็นพวกแบบของจีนๆโบราณพวกกุนเชียง อย่างเงี้ยจ้ะหมูฝอยตามนี้เลยแล้วก็เป็นพวก ขนมนะ ต่างประเทศอย่างเงี้ยจ้ะ ผลไม้เยอะมากค่ะร้านตอนนี้แอดจดใกล้ๆออกแล้วนะใกล้ๆออกปากทางนะจ๊ะ ร้านนี้หมูทอดกระเทียมนะขีดละ55จ้า กาแฟสด40ทุกคน ร้านนี้เป็นร้านแตงโมล้วนๆนะทุกคนมีขายแกนแตงโมด้วย60นะ ร้านนี้ก็ขายมานานแล้วจ้ะทุกคน ขนมโบราณโบราณมีอะไรนะมะตูมเชื่อมทุกคน อะไรนะปุยฝ้ายพวกอลัวตามนี้เหลือแค่นี้แล้วจ้าตามนี้เลยทุกคนอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะทุกคน ขีดละ100จ้ะ ร้านเป็นร้านข้าวขาหมูนะทุกคนจ๋าแอดเดินมาด้านหน้าแล้วนะ เป็นพวกปูยักษ์พวกอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าเยอะมากทุกคน แล้วก็เป็นแบบข้าวบาร์บีคิวไก่ หรือจะเป็นขนมแบบว่าขนมต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจ๋าวาฟเฟิลก็มีนะหน้าตามนี้เลยจ้า แล้วก็เป็นพวกเส้นหมี่ไก่ฉีกนะ น่าจะหมดแล้วจ้ะน้ำปลาหวานหมดแล้วจ้ะแอดมาแบบ กาแฟราคาดีมาก35ทุกคน แล้วแบบขนมจีบอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ โอ้เนื้อโคขุนย่างตามนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นเต้าหู้ไม้ละ10 บาทเท่านั้นเลยทุกคนจ้ะขนมเปี๊ยะนุ่มนะแอดมาถ่ายขนมเปี๊ยะให้นิดนึง ราคาดีมากแอดได้ดูนี่คือละลายทรัพย์นะ สีลมซอย5ละลายทรัพย์จ้ะทุกคน เสาวรสอมก๋อย แอปเปิลเจ้าหญิงองุ่น พุทราโอ้ยอะโวคาโดแถวนี้เขาขาย20กันนะ <laughs> ทุกคน ร้านรสผลไม้มีฝรั่งไส้แดงด้วยทุกคน ฝรั่งไส้แดงนะดีมาก พวกเต้าหู้นะร้านนี้ขายเต้าหู้ชุดละ40จ้ะทุกคนปลาไทย ยากิตามนี้เลยจ้ะทุกคน ปลาสลิดก็มีขายนะเหมือนเดิมทุกคน แล้วก็พวกเป็นแบบดอกไม้จ้าร้านนี้เป็นต้มเล้งแซ่บจ้ะทุกคน60นะ ร้านน้ำส้มจ้ะทุกคนจ๋าน่ากินมากน้ำส้ม
น้ำแข็งแม่ แข็ง 20
อาหารเวียดนามก็มีนะทุกคน 50จ้าร้านสุดท้ายแล้วนะ
อันนี้50 บาท ค่ะ
นม
เวอาหารเวียดนาม ทำนะคะกล่องสุดท้ายแต่ว่ามีคนรับไปแล้วนะคะ
แนะนำ ค่ะ
ปอเปี๊ยะสดไส้รวมค่ะ อร่อยมาก
อ๋อราคาเท่าไหร่คะกล่องนี้
อันนี้55 บาทเองค่ะถ้าขายในร้านอาหารนี้120
ค่ะ
บาท
อ๋อค่ะ
เพราะว่าพี่เคยเปิดร้านอาหารค่ะ
อ๋อเป็นสูตรที่แบบว่าพี่เคยเปิดร้านอาหารเวียดนามมาก่อนใช่ไหม
ใช่ ก็เลยปิดร้านแล้วก็มาขายตลาดตอนโควิดนะคะ
อ๋อ ค่ะอันนี้ขายที่นี่ทุกวันไหมตลาดละลาย
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ
สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0946968882 ค่ะเวอาหารเวียดนามค่ะ
ได้ค่ะ
ติดตามในเพจหรือ TikTok ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอปิดที่ร้านนี้นะน้ำข้าวโพดนะ35 3 ขวด 100จ้ะทุกคนขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะทุกคนจ๋า ตลาดละลายทรัพย์จ้ะทุกคน